ร่มรื่นเลย แดดไม่มีสบายเลย เดี๋ยวสักครู่เราก็จะไหว้พระกันนะบวงสรวง ส่วนที่ประรำพิธีหล่อพระก็บวงสรวงเหมือนกันแต่บวงสรวงไม่ได้เต็มอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็บอกพระ กันตอนที่เราบวงสรวงที่นี่ ทำอะไร ส่วนที่นั่นก็เป็นการขออนุญาต ท่านที่เจ้าของที่อะไรบ้างก็ว่ากันไป นี่ยังไม่ค่อยได้นอนกันนะ พระก็ยังไม่ได้นอน พวกเธอหลับสบายไหมล่ะ สบาย ก็เป็นความเต็มใจของ เรา สาวก ของพระพุทธเจ้า เราไม่ได้ทำเพื่อต้องการอะไร เป็นผลตอบแทนในความดี โดยเฉพาะคำชื่นชม หรือว่าลาภสักการะ อย่างนี้ เราทำเพราะว่า เราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า ก็ทำพระท่านก็ทำเต็มที่ของท่าน ไม่ได้ห่วงอะไรเลย ก็พยายามทำให้สมบูรณ์ที่สุด อย่างที่เธอเห็นนี่แหละ พระแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเด็กๆ ในการหล่อพระในวันมาฆบูชาด้วย เธอทุกคนก็ต้องรักษาจิตใจของเธอให้เหมาะสมนะ บุญที่เราได้ทำเนี่ยมันมีกำลังใหญ่ แต่ถ้าจะให้มันผลของบุญที่เราทำมันมีอานุภาพหมายถึงว่ามีอานิสงส์สมบูรณ์แบบ สมดังใจที่เราตั้งใจกันมาทำความดีกันนะ เธอก็ต้องทำความดีแบบไม่มีความชั่ว จึงจะดี และตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเธอต้องสำรวมระวัง เขาเรียกว่าจิตใจของเราก็แล้วกัน เพราะเรื่องของวาจาถ้าใจเรา ไม่ ปล่อยปละละเลย วาจาของเรามันก็จะไม่ปล่อยไปด้วย ใช่ไหมล่ะ ถ้าใจเราคุมดีการกระทำของเรามันก็ไม่ปล่อยตัวออกมา ถือว่าเป็นการเอาการปฏิบัติสิ่งนี้เป็นเครื่องบูชาก็แล้วกันนะ ส่วนดอกไม้ใบสี เราก็ตั้งใจบูชา เป็นไปเพื่อแสดงถึงความตั้งใจของเรา ว่าเรามีความตั้งใจมากหรือว่าเราตั้งใจน้อย มันก็อยู่ที่สิ่งที่เป็นของสมมุติเหล่านี้นี่แหละ เพราะถ้าบอกเราตั้งใจมากแต่มันมีแต่ในใจเรา คนอื่นเขาก็คงไม่ได้เห็นว่าความตั้งใจของเรามากหรือว่าน้อยแต่เราจะพูดว่าเราตั้งใจมากเขาก็ไม่รู้ว่าแกโกหกหรือเปล่าวะ ไอ้นี่มันโม้อีกแล้ว หลงตัวเองว่าดีมั้งว่าตั้งใจมาก นั้นดอกไม้ใบสีก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องแสดงของความตั้งใจของเรามาก แต่ในความตั้งใจของเรามากมันก็ต้องไม่ประกอบไปด้วยกิเลสและตัณหา ความตั้งใจของเรามากมันจึงจะมีความบริสุทธิ์ด้วย แล้วก็มีอานุภาพมากด้วย นะ นั้นในเรื่อง ของจิตใจของเรามันสำคัญ แต่สิ่งที่มันแสดงออกมามันก็เป็นเรื่องสำคัญกับบุคคลที่เขา เป็นของหยาบๆหมายว่าตาเราเนี่ยเห็นเนี่ย ตาเราเป็นคนเห็นเราก็ต้องบอกว่าโอ้นี่เขาตั้งใจ เราจะรู้ทันทีใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องในจิตใจของเธอไม่มีใครทราบ ว่าเธอตั้งใจอย่างไหน ตั้งใจเพราะเธออยากได้อะไรเป็นผลตอบแทนก็ไม่มีใครทราบ ตั้งใจเพราะเธอตั้งใจจะบูชาจริงๆก็ไม่มีใครทราบเรื่องของเธอ มันก็เป็นเรื่องที่เธอทราบของเธอแต่เพียงคนเดียวถูกไหม อันนี้ เก็บเอาไว้ไม่ต้องโชว์ นะ คนไม่เห็นหรอกแต่เทวดาเห็น ที่เขาไม่ใช่คนแล้วก็เห็นความตั้งใจของเธอว่าเธอทำเพราะความตั้งใจอะไร นั้นเวลาของเราเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้เรามีแต่ตอนนี้ กับเบื้องหน้าที่จะมีกับเรา ไปในทิศทางที่เราประสงค์ว่า ใจของเราจะไม่เสีย ประโยชน์ต่อการทำความดีในวันนี้ บวงสรวงเราก็ตามธรรมดา คือการสร้างพระองค์หนึ่งไว้ในพระพุทธศาสนา เราก็ต้องอัญเชิญ ท่านที่เป็นท่านท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ท่านผู้ดูแลรักษา คนดีหรือว่าสิ่งที่ช่วยให้คนดีทั้งหลายอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขท่านจึงมีหน้าที่ประจำตามทิศต่างๆทิศเหนือ ทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกเนี่ยนะ นอกจาก ท่านลุงท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่แล้วก็ยังมีท่านที่รองลงมา เรียกท่านอินทกะ ท่านอินทกะก็ มีหน้าที่ที่รับบัญชา ทำภาระดูแลกว้างออกไปอีก และท่านอินทกะเหล่านี้เบื้องหน้าท่านก็จะมาเป็น ท่านท้าวจาตุมราชทั้งสี่เมื่อถูกคัดเลือกขึ้นมา เหมือนกัน ใน ท่านที่เป็นท่านอินทกะก็ยังมีบริวาร ของท่านอินทกะทั้งหลาย ที่คอยดูแลสิ่งที่ท่านมอบหมายภาระ นั้น ในบรรดาเทวดาทั้งหลายที่มีหน้าที่สำคัญเพราะท่านต้องมีกำลังทั้งจิตใจที่บริสุทธิ์ อย่างท่านลุงท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ท่านเป็นพระอริยะ อย่างน้อยก็พระอนาคามี ท่านอินทกะท่านก็เป็นพระอริยะก็มีเยอะ บริวารของท่านที่เป็นพระอริยะก็มี แล้วท่านไม่ได้เป็นเทวดาที่ มีความเป็นพระอริยะอย่างเดียวท่านยังเป็นผู้ทรงฌานสมาบัติมีฤทธิ์ มีกำลังฤทธิ์มากกว่าเทวดาที่ท่านไม่ได้มาอยู่ในฐานะในชั้นจาตุมหาราชทั้งสี่ อย่างที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็เป็นสวรรค์ ที่เหมือนกับเทวดาที่มีท่านปู่พระอินทร์ใช่ไหมล่ะท่านเป็นประธานในเทวดาทั้งหมด แล้วก็มีเทวดาชั้นอื่นๆเช่นชั้นดุสิตก็เป็นเฉพาะพระโพธิสัตว์ หรือว่าพุทธบิดาพุทธมารดาของพระโพธิสัตว์ หรือไม่เช่นนั้นก็เป็นพระอริยสาวกตั้งแต่โสดาปัตติผล ส่วนชั้นยามาก็เป็นที่เทวดานางฟ้าที่ท่านชอบในการสวดมนต์ ภาวนา ก็มีชั้นสูงขึ้นไปอีกชั้นนิมมานรดีปริมินิพัสวัสดีอย่างนี้เป็นต้นนะ ท่านเหล่านี้ก็จะมีความดีของท่านเฉพาะเฉพาะไปแต่เฉพาะท่านท้าวจาตุมราชทั้งสี่ท่านมีความเกี่ยวเนื่องกับเราทุกคนมาก เปรียบประดุจดังท่านเป็นครูบาอาจารย์ ที่คอยคุ้มครองด้วยคอยดูแลด้วยคอยรักษาความสุขทุกข์ของเราด้วย คอยให้โอกาสที่เราเป็นคนดีด้วยปกป้องความไม่ดีของเราไม่ให้เรากลายเป็นคนเลวด้วย ถ้าเราเป็นคนที่มีความตั้งใจทำดีนะท่านก็จะคอยคุ้มครองรักษา แต่ถ้าคนไหนเป็นคนพาลท่านก็จะกันไม่ให้คนพาลเนี่ย เข้ามาลุกรานคนดี นั้นใครเลวท่านก็จะไม่อยากให้คนเหล่านั้นเข้ามามีส่วนร่วมหรือมาขัดขวางคนดีที่เขากำลังทำความดีกัน อย่างนี้ พอเข้าใจนะ ในเวลาเราบวงสรวงนะนึกถึงทั้งท่านผู้ มีพระคุณที่สุดเลยคือองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ก็น้อมใจ กราบ น้อมจิตของเรานะคารวะ อ่อนน้อมเข้าหาแสดงความ เขาเรียกว่ากตัญญูกตเวทิตาก่อทุกๆพระองค์แล้วก็ ขอบพระคุณท่านด้วย อีกอย่างหนึ่งก็ขอเชิญท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วมกับเรา หมายถึงว่าทองก็ดีเงินก็ดีนะ หรือว่า สิ่งต่างๆที่เธอเอามาหล่อหลอมเป็นรูปพระโฉมของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราก็ขอถวายให้ท่านเนี่ยได้ มีส่วนเป็นเจ้าภาพเหมือนกับเราด้วย แต่อย่างนั้น